วัสดุในการจารใบลาน คือ ใบลาน มีลักษณะใบเหยียดตรง ไม่งอ ผิวสะอาด ส่วนอุปกรณ์สำคัญคือ เหล็กจาน ลักษณะคล้ายกับดินสอ ภายนอกเป็นแท่งไม้ ตรงกลางจะสอดไส้เส้นเหล็กขนาดเล็ก มีความแหลมคม ก๊อบลาน หรือหมอนรองใบลาน ทำจากแผ่นไม้ที่มีความกว้างกว่าใบลานเล็กน้อยใช้สำหรับยึดใบลานขณะที่จานไม่ให้ขยับ และก้างทำหรือค้างทำเป็นแท่นไม้ที่มีความสูงระดับสายตาของช่างจานไว้สำหรับวางคัมภีร์ต้นฉบับ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน